อนเนี้ยแม่ไลฟ์สดอยู่แล้วเดี๋ยวพี่สิย่างไปเบิ่ง souvenir
อยู่ประเทศอะไรเหรอครับ อยู่ประเทศ
เพราะว่า บ่อยากให้มัน
สเปนจ้าอยู่ประเทศสเปน
for sent.
สเปนแต่ตอนนี้มาเที่ยวแบบมาเที่ยวเกาะ
โอเค
เกาะอุ๊ยตายแล้ว
det var
จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยเขาเปิดเพลง <chuckles>
โอเค โอเค Vi ses. Jeg ringer.
อืม
Hej.
ก็ดูเนาะ มันเป็นช่วงเย็นแล้วเขาเปิดเพลงเนาะ อู้ร้อน ร้อนมากร้อนมาก ประเทศสเปนนะคะมาเที่ยวประเทศสเปนค่ะ ตอนนี้ที่สเปนเวลากี่โมงครับ ที่สเปนตอนนี้เวลา19นาฬิกานะคะ19นาฬิกา เพราะว่า19นาฬิกาแล้วก็01เบิ่งดูเขามีตลาดแลงคือบ้านเฮาแหมอันน้องกาน้องทีเบิ่งดู เห็นไหม ที่เป็นเต็นท์ขาวๆอยู่เนี่ย ก็เป็นเต็นท์ไกลเต็นท์มันเนาะ พาชมวิวหน่อยครับพี่ ผมอยากดู ใช่ไหมก็เดินเมื่อกี้เดินรอบแล้วนะเดินมันเดินเดิน จะกลับไปอีกหรือก็ไม่ใช่ อันนี้คือ ตึกนี้ อันนี้คือตึกที่ ไม่ใช่ตึกที่เราอยู่นะคะที่เราอยู่จะอยู่ด้านหลังแต่เรามองใกล้ๆตรงนี้เราจะมองไม่เห็น บางนั่นคือตลาดนัดบ้านเราเลย ตาโตทำไมหนอ <chuckles> อุ๊ยร้านนี้มีเครื่องประดับ
แม่
ฮะ
แม่ดูแม่อยากได้ภาพแม่ไหม
<chuckles> เอาอันไหนเหรอ
แม่อยากได้ภาพไหม
เขาวาดให้เหรอหรือว่าไง
เขาวาดให้ไง
แล้วมันจะได้เร็วอยู่เหรอ
5 นาที
คือไวแท้
แล้วมันก็จะออกมาเป็นรูปภาพอย่างเงี้ย
เหรอ
หลายคนทำอยู่นะ
เหรอ
เออ
ของแพงไหมพี่ที่สเปนไม่แพง ไม่แพงค่ะไม่แพง อ่ะเขามี ของละเล่นให้เด็กๆดู ภูเขาส่วนมากจะเป็นภูเขาหัวโล้นเห็นไหม ที่มองไปเห็นแดงๆอยู่ตรงนู้นเป็นภูเขาแล้วไม่มีหญ้าเลยค่ะ เสียดายเนาะเข้ามาช้าอยากดูวิว พี่ถ่ายทอดสดได้20 21จะ22นาทีแล้วอะ ภูเขาก็สวยเหมือนกันนะพี่ ไม่มีหญ้าสวยไปอีกแบบใช่ไหม เด็กๆก็มาเล่นกันเต็มเลยค่ะ อุ้ยวิ่งใหญ่เลยด้วยนั่น <laughs> เขาได้ยินเสียงเพลง <laughs> พ่อกับแม่ตามไม่ทัน อุ้ยตายเนี่ยพ่อดูพ่อกับแม่